คนกิ่งก้านสาขาไม่ได้เยอะขนาดนี้นะนี่ เพราะว่านะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนอ่ะมีต้น ส้มป่อยค่ะทุกคน บอกให้คนสวนมาตัดออกตั้งนานแล้วนะคะ แต่ว่าเขาก็ไม่ตัดเนาะค่ะ แต่ว่ามาเมื่อช่วงนะคะทุกคนนี่ วันนี้เราจะพามาชมนะคะ ต้นขนุนของเรานะคะ ชมต้นขนุนนี่ค่ะ แดดเริ่มออกแล้วนะคะ เมื่อเช้านี้ก็ มีคนงานตัดหญ้าไปให้วัวนะคะ เมื่อเช้านี้ก็เลยดูแปลนนิดหน่อยนะคะ แปลนนิดหน่อยนะคะ ทุกคนนี่ วันนี้เราจะพามาชมนะคะ ต้นขนุนของเรานะคะ ชมต้นขนุน วันนี้ก็นำขนุนมาฝากเพื่อนๆแค่นี้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเรามีโอกาสได้อัปเดตนะคะ เรามีโอกาสได้อัปเดตแล้วค่ะทุกคน บอกให้คนสวนมาตัดออกตั้งนานแล้วนะคะ แต่ว่าเขาก็ไม่ตัดเนาะค่ะ แต่ว่ามาเมื่อช่วงทุกคนกิ่งก้านสาขาไม่ได้เยอะขนาดนี้นะนี่ เพราะว่านะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนอ่ะมีต้น ส้มป่อยนี่ค่ะ แดดเริ่มออกแล้วนะคะ เมื่อเช้านี้ก็ มีคนงานตัดหญ้าไปให้วัวนะคะ เมื่อเช้านี้ก็เลยดูแปลนนิดหน่อยนะคะ แปลนนิดหน่อยนะคะ ทุกคนนี่ วันนี้เราจะพามาชมนะคะ ต้นขนุนของเรานะคะ ชมต้นขนุนเรามาดูต้นขนุนของเราดีกว่านะคะ เดี๋ยวนะคะเราตัดต้นส้มป่อยออก ทำให้ต้น ขนุนของเราอะค่ะทุกคน บานผึออกผึออกเลยก็จะพามาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณนะคะ เดียวค่ะ เรามาดูขนุนแดงสุริยันกันดีกว่านะคะ นี่ อันนี้จะเป็นขนุนแดงค่ะ ได้กินไหมเนาะขนุนบ้านเรามีเยอะนะ เพราะว่าชอบทานนะคะ ชอบทานก็เลยปลูกนะคะ1ต้น2ต้น3ต้น วันนี้ก็นำขนุนมาฝากเพื่อนๆแค่นี้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเรามีโอกาสได้อัปเดตนะคะ เรามีโอกาสได้อัปเดตแล้วค่ะ เราตัดต้นส้มป่อยออก ทำให้ต้น ขนุนของเราอะค่ะทุกคน บานผึออกผึออกเลยก็จะพามาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆคนค่ะ วันนี้นะคะ บรรยากาศรอบบ้านของเราก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ก็แดดเริ่มออกนะคะ เนาะอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคนนี่เห็นไหม เห็นตอเขาไหมคะนี่เราตัดออกนะ วันนี้ก็นำขนุนมาฝากเพื่อนๆแค่นี้นะคะทุกคนเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเรามีโอกาสได้อัปเดตนะคะเรามีโอกาสได้อัปเดตแล้วค่ะทุกคน บอกให้คนสวนมาตัดออกตั้งนานแล้วนะคะแต่ว่าเขาก็ไม่ตัดเนาะค่ะแต่ว่ามาเมื่อช่วง <laughs> นะคะทุกคนมา อันนี้ก็จะเป็นขนุนที่ เอามาปลูกนะคะจากเพชรบูรณ์นะคะนี่ ได้กินไหมเนาะค่ะ <laughs> เขาบอกว่าปลูกประมาณ2 ปีนะคะทุกคนก็ได้ทานแล้วนะคะ ขอให้ได้ทานค่ะเพราะว่าชอบมากๆต้นไม้เยอะมากนะคะนี่ ก็เริ่มจะได้กินแล้วนะคะ แต่ที่สำคัญนะคะเราจะพามาชมนี่คือพามาชมต้นค่ะทุกคน บอกให้คนสวนมาตัดออกตั้งนานแล้วนะคะแต่ว่าเขาก็ไม่ตัดเนาะค่ะแต่ว่ามาเมื่อช่วงนะคะขนุนนะคะมาลุ้นกันดีกว่าว่าเราจะได้ทานต้นไหนก่อนดีนะคะทุกคนในระหว่าง3ต้นนี้นะคะ วันนี้ก็นำขนุนมาฝากเพื่อนๆแค่นี้นะคะทุกคนเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเรามีโอกาสได้อัปเดตนะคะเรามีโอกาสได้อัปเดตแล้วเดียวค่ะ เรามาดูขนุนแดงสุริยันกันดีกว่านะคะนี่อันนี้จะเป็นขนุนแดงค่ะ ได้กินไหมเนาะ2 เดือนที่แล้วเนาะค่ะตัดออกดูทุกคนสวยงามมากค่ะ ขนุนของเราเริ่มแบบแผ่กิ่งก้านสาขาไปได้ก็จะพามาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะคะขอบคุณนะคะก็ได้กินไหมเนาะค่ะ <laughs> เขาบอกว่าปลูกประมาณ2 ปีนะคะทุกคนก็ได้ทานแล้วนะคะ ขอให้ได้ทานค่ะเพราะว่าชอบมากๆค่ะทุกคน บอกให้คนสวนมาตัดออกตั้งนานแล้วนะคะแต่ว่าเขาก็ไม่ตัดเนาะค่ะแต่ว่ามาเมื่อช่วงเห็นไหมโอ้โห แต่กิ่งก้านสาขาออกไปเยอะมากนะคะเมื่อก่อนมีแค่ ปลายเขานะคะแบบเยอะมากนะคะปกตินี่มีแต่ยอดเขานะคะแต่ตอนนี้โอ้โหทุกคนกิ่งก้านสาขาไม่ได้เยอะขนาดนี้นะนี่ เพราะว่านะคะเพราะว่าเมื่อก่อนอ่ะมีต้น ส้มปล่อยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของเราในวันนี้ค่ะขอบคุณมากๆค่ะ นี่ค่ะแดดเริ่มออกแล้วนะคะเมื่อเช้านี้ก็ มีคนงานตัดหญ้าไปให้วัวนะคะ เมื่อเช้านี้ก็เลยดูแปลนนิดหน่อยนะคะ แปลนนิดหน่อยนะได้กินไหมเนาะค่ะ <laughs> เขาบอกว่าปลูกประมาณ2 ปีนะคะ ทุกคนก็ได้ทานแล้วนะคะ ขอให้ได้ทานค่ะ เพราะว่าชอบมากๆแบบเยอะมากนะคะ ปกตินี่มีแต่ยอดเขานะคะ แต่ตอนนี้โอ้โหเดียวค่ะ เรามาดูขนุนแดงสุริยันกันดีกว่านะคะ นี่ อันนี้จะเป็นขนุนแดงค่ะ ได้กินไหมเนาะนะคะ ทุกคนนี่ วันนี้เราจะพามาชมนะคะ ต้นขนุนของเรานะคะชมต้นขนุน2 เดือนที่แล้วเนาะค่ะ ตัดออกดูทุกคนสวยงามมากค่ะ ขนุนของเราเริ่มแบบแผ่กิ่งก้านสาขาไปได้แบบขนุนนะคะ มาลุ้นกันดีกว่าว่าเราจะได้ทานต้นไหนก่อนดีนะคะ ทุกคนในระหว่าง3ต้นนี้นะคะ นี่ค่ะ แดดเริ่มออกแล้วนะคะ เมื่อเช้านี้ก็มีคนงานตัดหญ้าไปให้วัวนะคะ เมื่อเช้านี้ก็เลยดูแปลนนิดหน่อยนะคะ แปลนนิดหน่อยนะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกๆคนค่ะ วันนี้นะคะ บรรยากาศรอบบ้านของเราก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ก็แดดเริ่มออกนะคะต้นไม้เยอะมากนะคะนี่ก็เริ่มจะได้กินแล้วนะคะ แต่ที่สำคัญนะคะ เราจะพามาชมนี่คือพามาชมต้นก็จะพามาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณนะคะ2 เดือนที่แล้วเนาะค่ะ ตัดออกดูทุกคนสวยงามมากค่ะ ขนุนของเราเริ่มแบบแผ่กิ่งก้านสาขาไปได้ค่ะ เราตัดต้นส้มปล่อยออกทำให้ต้นขนุนของเราอะค่ะ ทุกคน บานผึออกผึออกเลย2 เดือนที่แล้วเนาะค่ะ ตัดออกดูทุกคนสวยงามมากค่ะ ขนุนของเราเริ่มแบบแผ่กิ่งก้านสาขาไปได้เนาะอยู่ตรงนี้ค่ะ ทุกคนนี่เห็นไหมเห็นตอเขาไหมคะนี่ เราตัดออกนะคะ เราตัดต้นส้มปล่อยออกทำให้ต้นขนุนของเราอะค่ะ ทุกคน บานผึออกผึออกเลย ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของเราในวันนี้ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ เราดูต้นอินทผลัมก่อนนะทุกคนนี่ ใหญ่ไหมคะทุกคน <laughs> แต่ว่าไม่รู้จะออกลูกตอนไหนเนาะค่ะ นี่ อินทผลัมนะคะ มีต้นนะคะ เราตัดต้นส้มปล่อยออกทำให้ต้นขนุนของเราอะค่ะ ทุกคน บานผึออกผึออกเลยทุกคน กิ่งก้านสาขาไม่ได้เยอะขนาดนี้นะนี่ เพราะว่านะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนอ่ะมีต้นส้มปล่อย เราต้องได้กินแน่นอนนะคะ เราต้องได้กินขนุนต้นนี้เป็นที่แน่นอนนะคะ ทุกคน ก็เลยนำมาฝากเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ 2 เดือนที่แล้วเนาะค่ะ ตัดออกดูทุกคนสวยงามมากค่ะ ขนุนของเราเริ่มแบบแผ่กิ่งก้านสาขาไปได้ขนุนบ้านเรามีเยอะนะ เพราะว่าชอบทานนะคะ ชอบทานก็เลยปลูกนะคะ 1 ต้น 2 ต้น 3 ต้น <laughs> นะคะ ทุกคนมา อันนี้ก็จะเป็นขนุนที่เอามาปลูกนะคะ จากเพชรบูรณ์นะคะนี่ <laughs> นะคะ ทุกคนมา อันนี้ก็จะเป็นขนุนที่เอามาปลูกนะคะ จากเพชรบูรณ์นะคะนี่ เก็บเม็ดปลูกนะคะนี่ คิดว่าจะไม่โตซะแล้วนะคะ ทุกคน เพราะว่าเดียวค่ะ เรามาดูขนุนแดงสุริยันกันดีกว่านะคะ นี่ อันนี้จะเป็นขนุนแดงค่ะ ได้กินไหมเนาะ <laughs> นะคะ ทุกคนมา อันนี้ก็จะเป็นขนุนที่เอามาปลูกนะคะ จากเพชรบูรณ์นะคะนี่นะคะ ขนุนนะคะ มาลุ้นกันดีกว่าว่าเราจะได้ทานต้นไหนก่อนดีนะคะ ทุกคนในระหว่าง3ต้นนี้นะคะแบบเยอะมากนะคะ ปกตินี่มีแต่ยอดเขานะคะ แต่ตอนนี้โอ้โหค่ะทุกคนบอกให้คนสวนมาตัดออกตั้งนานแล้วนะคะ แต่ว่าเขาก็ไม่ตัดเนาะค่ะ แต่ว่ามาเมื่อช่วงเนาะอยู่ตรงนี้ค่ะ ทุกคนนี่เห็นไหม เห็นตอเขาไหมคะนี่เราตัดออกนะ เราต้องได้กินแน่นอนนะคะ เราต้องได้กิน